Can I be your superhero? Superhero. Can I be your superhero? Superhero. Superhero. Superhero.
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับ EP ที่ 6 กันนะครับ แล้วขอเริ่มต้นด้วยการ เปลี่ยนตำแหน่งครับของ Trent Alexander-Arnold ครับหลังจากตอน ที่แล้วมาเนี่ยผมมีการฝึกซ้อมการเติบโตของ Trent Alexander-Arnold นะครับผมก็เราจะเปลี่ยนตำแหน่งจากแบ็คขวาเป็น CM ครับ Center Midfield นะครับผมซึ่งหลังจากเปลี่ยนแล้วในตำแหน่ง Center Midfield เนี่ยอาร์โนจาก Overall 88 เพิ่มมาเป็น 89 แล้วนะครับโอ้โหสุดยอดมากนะครับผมแล้วมันก็เท่ากับว่าทีมดอร์ทมุนด์เนี่ยก็จะได้ห้องเครื่องคนใหม่นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะขยับเอาโทมัสมูนิเย่นะครับ ซึ่งเป็นแบ็คขวาอยู่แล้วครับมาเล่นแทน อาร์โนครับในตำแหน่งแบ็คขวานะครับส่วนอาร์โนซึ่งตอนนี้เจ้าตัวก็เล่นได้ทั้งตำแหน่งกองกลางแล้วก็แบ็คขวาด้วยเดี๋ยวเราจะเอาอาร์โนเนี่ยเล่นในเซนเตอร์มิดฟิลด์นะครับ ส่วนอีกคนนึงครับดาวรุ่งโอ้โหคนนี้นี่ overall นี่สูงมากนะอายุ 17 นะครับที่เราดันมาจาก Youth Academy ครับเอเดนมอเรตครับ overall 66 นะครับอายุ 17 เท่านั้นเอง ถนัดเท้าซ้ายครับ ตัวนี้นี่ผมว่า กะว่าจะเอามาปั้นเต็มที่ครับ และผู้โชคร้ายที่หลุดไปเป็นตัวสำรองนะครับก็เป็นเอมเรชานนะครับ เสียตำแหน่งตัวจริงให้กับทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับผม ก็ ถ้ายังไงก็มันจริงๆไม่เชิงเสียตำแหน่งหรอกเราก็ต้องสลับกันลงนะครับมีการ rotation นะครับเพราะว่า เอมเรชานก็จะมา cover ในตำแหน่งของอาร์โนรวมถึงแอ็กเซลวิเซลด้วยนะครับเพราะว่าวิเซลนี่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับ ที่ลงเยอะมากครับผมไม่มีคน มา rotation ด้วยเลยก็อาจจะเป็นตัวเอมเรชานเองที่สามารถเล่นตำแหน่งนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับผม เอาละครับเดี๋ยวเราไปติดตามผลงานนัดแรกครับของห้องเครื่องอย่างอาร์โนนะครับนัดแรกก็ประเดิมเลยครับ ด้วยประตูแรกครับ ลูกนี้ครับเติมขึ้นมาแปร ด้วยเท้าซ้ายครับเต็มๆครับเป็นประตูขึ้นนำให้กับทางดอร์ทมุนด์นะครับ1-0ครับเมื่อเติมขึ้นสูงก็มีโอกาสยิงมากขึ้นครับแล้วจังหวะนี้ครับ เนย์มาร์ครับนัดนี้ลงเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกครับมีโอกาสยิงที่เสาแรกครับแต่โดนผู้รักษาประตูพุ่งเซฟออกไปได้นะครับผม นัดนี้นี่ เป็นนัดของอาโนจริงครับดูภาพช้านี่ครับชิปลูกฟรีคิกมาครับ แล้วเป็นจูดเบลลิงแฮมครับมงเช็ดมาให้ ธีราทรบุญมาทันนะนักเตะชาวไทยมงเข้าไปครับลูกนี้ครับสวยงามครับผม แล้วก็เป็นประตูแรกของธีราทรในสีเสื้อของดอร์ทมุนด์ด้วยนะครับผม และนี่เป็นโอกาสของทางไมค์เจ้าบ้านครับ ได้สับไกลยิงในกรอบเขตโทษครับลูกเฉี่ยวเสาออกไปเป็นโอกาสที่ใกล้เคียงเลยทีเดียวที่จะตีไข่แตกของทางเจ้าบ้านครับ แล้วดอร์ทมุนด์ก็อาศัยจังหวะสวนกลับมาครับลูกนี้ความสามารถเฉพาะตัวของเนย์มาร์ครับโยกหลอกกองหลังแล้วสับไกลยิงเข้าไปครับฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องนะครับสำหรับเนย์มาร์จูเนียร์ครับทำให้ borussia dortmund ครับมาเยือนไมน์เอาชนะได้3-1ครับผม หลังจากนั้นเป็นโปรแกรมในศึกแชมเปี้ยนลีกนะครับผมดอร์ทมุนด์ตอนนี้อยู่ที่อันดับ2ครับมี8คะแนนชนะ2เสมอ2นะครับ นัดนี้ก็ต้องมาเจอกับทีมจากตุรกีเบซิตัสครับเบซิตัสมาเยือน ที่เยอรมันครับนัดนี้ดอร์ทมุนด์เป็นเจ้าบ้านครับก็ส่งตัวผู้เล่นตัวจริงสำหรับสลับกับตัวสำรองนะครับผม นี่จังหวะนี้ครับซีรัสหลุดเข้าไปครับชิปแต่ไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูครับและอีกครั้งหนึ่งครับมูริเย่ครับโยนเข้าไปครับซีรัสได้มงแต่ไม่เข้าเป้าครับ และอีกครั้งหนึ่งครับจูเลียนบานครับได้มงในกรอบเขตโทษแล้วข้ามคานออกไปครับ และลูกนี้ครับเบลลิงแฮมครับจ่ายมาซีรัสยิงโอ้โห super save ครับไม่รู้ super save หรือยิงไม่ดีครับแต่ทางเบซิตัสก็มีโอกาสเหมือนกันครับลูกนี้สกัดไม่ดีเข้าทางฮัตชิสันครับยิงออกไปเหลือเชื่อครับ เกมแบบยังเสมออยู่ 0-0 ครับเหลืออีก15นาทีเท่านั้นครับผม ก็นึกว่าจะเสมอแล้วแต่ดอร์ทมุนด์ดันส่งซานโชลงมานี่แหละครับเป็นจุดเปลี่ยนครับแล้วก็เป็นจูเลียนบันครับวอลเล่เข้าไปครับ ช่วงนาทีที่ 79 นะครับผมลูกนี้ครับจูเลียนบันครับวอลเล่สวยจริงๆครับแต่ต้องชมตัวซานโชเลยครับ speed ความเร็วนี่ นักเตะของทางเบซิตัสไม่ทันเลยครับ และนี่ครับจังหวะวอลเล่ด้วยซ้ายของทางบรันครับ เต็มข้อดีเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็เป็นจุดเปลี่ยนจริงๆครับสำหรับซันโชครับลงมานี่ ก่อกวนแนวรับของทาง เบซิตัสและลูกนี้ครับฮาแลนด์ครับตัวสำรองอีกคนหนึ่งครับลงมาแล้วก็ชิปให้กับทางบรันต์หม่งเข้าไปโล่งๆครับ 2-0 แล้วครับ ช่วงเวลาห่างกันนิดเดียวครับจากยิงได้ 79 นำ 1-0 และ 83 มายิงลูกที่2อีกครับลูกนี้ครับ โอ้เล่นกันสวยงามจริงครับลูกนี้ ดอร์ทมุนด์ครับ โอกาสสดใสในการเก็บ3คะแนนครับ อั้นมาทั้งเกมครับมาเจอสวนกลับไหวนะลูกนี้ครับซานโชครับจังหวะนี้ยิงยัดเข้ามาเสาแรกครับแล้วเป็นเอเดนมาเรตครับโอ้โหเป็นการ ยิงประตูแรกครับหลังจากขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ครับผมวิ่งมาดีใจ กับกองเชียร์ใหญ่เลยครับดาวรุ่งครับเอเดนมาเรตอายุ17ปีแต่หน้าในเกมนี่มันคือเด็กโข่งชัดๆหน้ามันจะแก่ไปไหนเนี่ยดาวรุ่ง ลูกนี้ครับวิ่งมายิงซ้ำเต็มข้อเลยครับ 3-0 ครับดอร์ทมุนด์ชนะไปครับ เรียกว่ามาเครื่องร้อนตอนช่วงท้ายครับ15นาทีสุดท้ายครับผม โอกาสเข้ารอบสดใสครับ เพิ่มอีก3คะแนนในนัดนี้ครับโดยนัดนี้จูเลียนบันครับเหมาคนเดียว2ประตูครับผม นี่ครับก็มีข่าวครับมอเรตครับยิงประตูให้กับทางดอร์ทมุนด์ครับเอาชนะเบซิตัสได้ แล้วก็เอมเรชานครับกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งก็เจ้าตัวก็ให้สัมภาษณ์นะครับ แล้วตัดกลับมาครับนัดนี้นี่เป็นนัดที่ เจอกับไฟบวกในฟุตบอลถ้วยนะครับไฟบวกนี่ก่อนหน้านี้นี่ดอร์ทมุนด์ถล่มมา 5-1 นะครับ แต่นัดนี้นี่ไม่ง่ายครับเพราะว่า ด้วยสภาพสนามหิมะตกด้วยนะครับแล้วก็ดอร์ทมุนด์นี่ก็ส่งผู้เล่นสำรองเป็นส่วนใหญ่ครับลงสนาม นัดนี้นี่ไฟบวกชุดใหญ่เลยดูอันตรายกว่าทางดอร์ทมุนด์นะครับดอร์ทมุนด์ก็ต้องค่อยๆเล่นนะครับเพราะว่าสภาพสนามนี่ค่อนข้างลื่นเลยทีเดียวครับ อาคันจิครับได้บอลอยู่ครับ ซ้ายออก ซ้ายไปที่ธีรทรนะธีรทรนี่ยังลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องครับ เพราะในตำแหน่งแบ็กซ้ายมีตัวเลือกไม่มากนะครับผมมาที่จังหวะนี้ครับซีลาครับวันนี้เป็นตัวจริงครับ ไหลเข้ามาครับมูลเลอร์รับสบายครับแล้วก็เป็นโอกาสของทางไฟบวกครับลูกนี้อันโตนิโอครับหมุนแล้วคืนมาที่ซันตามาเรียครับไหลมาให้กิฟโฟยิงลูกนี้โอ้โหออกนอกกรอบไปครับได้ลุ้นเลยทีเดียวครับ ลูกยิงลูกนี้ครับ กิฟโฟครับ สับด้วยขวาครับโอ้โหเฉี่ยวไปนิดเดียวครับ ครับจังหวะโตกลับของทางดอร์ทมุนด์ครับจูดเบริงแฮมครับ โยนมาลูกนี้ครับติดลูกมงครับเดวิดเก็บบอลได้ลูที่ราชิลครับ ให้กับเลน่าครับต่อมาที่ซีลาสครับเลี้ยงเข้าไปครับโอ้โหเร็วจริงๆครับซีลาสไหลมาครับเบนเดวิดยิงโอ้โหติดเซฟด้วยขาของมุลเลอร์ครับโอ้โหไฟบวกลอดตัวไปครับ แล้วก็เป็นจังหวะสวนกลับครับลูกนี้ครับวองชานครับให้มาที่อันโตนิโอครับอันโตนิโอนี่ตัวอันตรายนะครับย้ายมาจากเวสต์แฮมครับ โอ้โหโอ้โหลูกนี้ครับชมิดไปไม่ได้ครับติดซากาดูครับโอ้โหแข็งจริงๆครับ ซากาดูถึงแม้ว่าจะช้าแต่ว่าแข็งแรงมากครับผม ลูกนี้ครับโต้กลับอีกทีครับเลน่าไหลมาที่จูเลียนบันครับวันนี้นำทัพน้องๆลงสนามครับเป็นพี่ใหญ่ในสนามครับสำหรับจูเลียนบันครับไหลมาลูกนี้ครับถึงที่เลน่าครับจิโอนี่เลน่าโอ้โห สับขาหลอกหนึ่งทีแล้วก็ ยิงเข้าไปครับลูกนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งนี่ที่น่าจับตามองนะครับสำหรับจิโอวานนี่เรน่านะครับ ตัวจริงนี่ฟอร์มดีมากนะครับ ว่าจะมาแบบว่าขึ้นมาแทนคริสเตียนโพลิซิกนะครับที่ย้ายออกไปนะครับ เจ้าตัวเล่นกับดอร์ทมุนด์ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ยิงประตูสม่ำเสมอแต่ในเกมเนี่ยที่เราเล่นนี่ ยังมีตัวขวางทางเขาอยู่เยอะมากครับผม ก็ต้องนะค่อยๆโชว์ฟอร์มเร่งเครื่องหน่อยเพราะว่ามีคนพร้อมลงแทนเยอะเลยทีเดียว ครับจังหวะนี้ครับเบลลิงแฮมครับพาบอลขึ้นมาครับ ไหลมาที่ลาสเชลครับ หยอดลูกนี้ครับบันได้โอกาสครับลูกนี้คลึงแล้วโอ้โหยิงติดบล็อกและได้ยิงอีกทีครับมุลเลอร์ super save เลยครับลูกนี้ดูจังหวะนี้ครับยิงติดกองหลังแล้วก็ซ้ำดาบ2ยิงไปตรงตัวนะครับ ผู้จัดการทีมเสียดายครับลูกนี้ หมายทีครับอันโตนิโอคืนหลังมาที่ฮาร์เบอร์ต่อมาที่ควานชังต่อที่โอ้โหโฮแลครับยิงลูกนี้ครับเฉียวออกไปครับแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับดอร์ทมุนด์ยังนำอยู่1-0ครับจากคนนี้ครับชิโอวานี่เรน่านะครับ สภาพสนามนี่วันนี้นี่ นักเตะไม่ต้องวิ่งเยอะครับลื่น ช่วยส่งให้เร็วยิ่งขึ้นครับเอาละครับจังหวะนี้ครับเบลลิงแฮมคอสมาสวยครับซีรัสยิงโอ้โหไม่เหลือครับลูกนี้ยิงเต็มข้อนะครับ ซีรัสวามังกิกูต้าเอ้ยเรียกชื่อผิดหรือเปล่า <laughs> คือจำชื่อที่ผมพากเป็นซีรัสอยู่ตลอดนี่คือแบบจริงๆแล้วชื่อจริงๆของเขาเนี่ยมันยาวมากอะ วามังกิ ตูก้าอะไรเงี้ยแหละ <laughs> แต่ลูกนี้ยิงสวยมากครับผม ดาวรุ่งนะครับย้ายมาจากสตุตการ์ดนะครับ ผมคว้าตัวมาเมื่อตอนต้นฤดูกาลครับมาเป็นตัวเสริม เป็น backup ให้กับทางฮาแลนด์นะครับผมตอนนี้ดอร์ทมุนด์ก็นำห่างมาแล้วครับ 2-0 ครับ ลูกนี้ครับได้จังหวะหลุดเดียวมาอีกแล้วครับวามังกิตุก้าครับลูกนี้แปรครับชนเสาครับโอ้โห ไม่ได้ครับดอร์ทมุนด์ยังฝั่งไม่ได้ครับแล้วจังหวะลูกนี้ครับโยนมาอีกทีครับ กองหลังเคลียร์ออกไปได้ครับ แต่ลูกเตะมุมครับลูกนี้บรันโยนไปตรงกลางนะครับโอ้ฮาร์เบเลอร์เคลียร์ออกมา แล้วเป็นดาฮูดครับมามุดดาฮูดครับโอ้โหหายไปนานแล้วไม่ได้ลงสนามแล้วครับตอนหลังนี่เป็นตัวสำรองตลอดครับลูกอยู่ทางเลน่าให้มาดาฮูดครับ ต่อมาโอ้โหโดนดักไว้ได้ครับแต่ยังสวนกลับไม่ได้ครับดาฮูดครับแย่งมาได้ครับแล้วต่อมาที่เดวิสต่อมาที่ซีลาครับซีลาลูกนี้ได้กดโอ้โหโดนเซฟอีกแล้วครับ จริงๆเลือกจ่ายเพื่อนตรงกลางน่าจะง่ายกว่านะครับเป็นลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับลูกนี้ครับมอลเลตครับ เจ้าหนูดาวรุ่งครับ โยนมาครับ ได้มงครับโอ้โหชนคานครับ ดอร์ทมุนด์ยังฝังไม่ได้ครับโอกาสเยอะเหลือเกินครับแล้วเป็นทางไฟบวกครับจะโต้กลับมาครับอันโตนิโอครับสับขาหลอกสวยครับมาที่ เดมิโรวิกครับจ่ายเพื่อนหลุดเดี่ยวไปครับแต่ฮิตยังออกไปได้ทันครับ มาอีกทีครับมาอีกแล้วครับอันโตนิโอโดนสไลด์ครับโอ้โหซาคาดูสไลด์แบบไม่กลัวฟาวเลยครับและ ไฟบวกมาอีกครั้งครับโอ้โหทาราซิโน่ครับเลี้ยงตัดเข้ามาครับต่อมาที่ดิเมโรวิกครับต่อมาที่อันโตนิโอครับพิงแล้วก็หลอกหมุนลูกนี้ยิงเข้าไปง่ายๆครับโอ้โห ตัวอันตรายจริงๆครับอันโตนิโอครับ ยิงไล่มาเป็น1-2แล้วครับช่วงท้ายเกมครับ บังหลอกอาคันจิมาได้ครับ หัวเสียครับเพราะว่าลูกนี้มันดูเสียง่ายไปหน่อยครับ แล้วก็ไม่ทันครับหมดเวลาการแข่งขันไปครับดอร์ทมุนด์ครับเปิดบ้านเอาชนะไฟบวกได้ครับ2-1ครับ ก็เหนื่อยช่วงท้ายเกมเลยทีเดียวดีที่ยิงนำไปก่อนครับ2ลูกครับทำให้ดอร์ทมุนด์ได้ผ่านเข้ารอบต่อไปครับวันนี้คนนี้โอกาสเยอะเลยทีเดียวครับซีลาสครับ4ครั้งนะครับแต่ทำได้1ประตูครับ เอาละครับสำหรับใน EP นี้นี่ออกจะสั้นไปหน่อยนะครับผมแต่ก็หวังว่าท่านผู้ชมนี่ จะชอบกันนะครับผมถ้ายังไงก็ติดตามใน EP หน้าได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Y ahora en mi corazón tú estás. Y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Desde que te vi, buscaba una así. Desde que te vi, buscaba una así. Y por fin te conseguí.